มันมาอีกแล้วครับพี่น้อง ทั้งวัน กลางวันไม่เท่าไหร่พอกลางคืนดึกๆพอจะเข้านอน โอ้โห ดูดิครับพี่น้อง ไม่มีเต็นท์ไหนพลิ้ว ไสว แล้ว รอดไหมคืนนี้ นี่คือเจ็ดคตโป่งก้อนเส้านะครับ นี่ขนาดเก็บของไปเยอะแล้วนะ พวกโคมไฟตะกงตะเกียงเก็บหมดแล้ว โอ้ หนักเลยครับพี่น้อง ทั้งคืนเลยเนี่ย จะได้นอนไหมเนี่ย โอ้ ข้างในยังมีอยู่ นี่ขนาดเต็นท์ เอ่อไม่ได้คลุมฟลายชีทตัวเต็นท์นะ ก็กลัวลมจะแรงที่ไหนได้แรงอย่างโคตรเลยดูดิโอ้โหไหวไหมวะเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย โอ้เต็นท์อื่นก็เป็นไงบ้างไม่รู้ เต็นท์อื่นก็หลับกันหมดแล้ว เต็นท์ผมสวายมาก พลิ้วสวายมาก รอดไม่รอดรอดไม่รอด รอดไม่รอดครับรอลุ้นนะครับพี่น้อง จะรอดไม่รอด จะรอดไม่รอด เจ็ดคตโป่งก้อนเส้าครับ